เอาละครับก็ขอกราบสวัสดีสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับวันนี้ก็มาอยู่กับผม MINORA อีกเช่นเคยนะครับผมอ้าววันนี้เราก็จะเป็นคลิปสอนอีกแล้วนะครับผมสำหรับคลิปสอนของเราวันนี้เราก็จะไป สอนกันในเรื่องการลากหัวของผมนะครับผมอ่ามีเด็กคนหนึ่งเด็กอ่าอ่าคนหนึ่งอ่ะเขาตอนที่ผม stream เนี่ยเขา เขาอยากให้ผมแบบว่าสอนอ่าลากหัวนะครับผมเออก็คือแบบ ลากหัวยังไงให้มันติดนะครับถึงแม้มันจะไม่ติดร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่าก็แบบ เขาอยากลากหัวเป็นนะครับเออผมก็แบบว่าผมรู้เทคนิควิธีการทำนะแบบวิธีการติดหัวแต่ว่าผมยังทำไม่ค่อยได้นะครับเออก็คือแบบทำได้บ้างทำไม่ได้บ้างก็คือแบบ ก็มันก็ต้องมีแบบว่าได้บ้างไม่ได้บ้างเนาะเออคือแบบมันจะติดทุกอันมันก็ไม่ได้นะถ้าติดทุกอันก็ปูแล้วเนาะเออโอเคเดี๋ยวเราไป ดูวิธีการลากหัวแบบ step ของวิธีของผมเลยนะไม่ใช่แบบว่าของคนอื่นแบบคนอื่นเขาอาจจะทำแบบอื่นแต่ว่าอันนี้ของผมเองเลยนะครับผมโอเคถ้าใครพร้อมรับชมคลิปแล้วก็ฝากกดไลค์ให้ถึงสิบไลค์แล้วก็กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับผมเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยนะครับผมไปกันเลย ท่านผู้ชมก็ประมาณนี้นะครับ ก็คือ แบบว่า เดี๋ยวเราไปเอาปืนก่อนแป๊บนึง เดี๋ยวเราจะมาทดสอบ Desert กัน ปืน Desert นะอ่า ปืนเนี่ย คือ ที่ผมเล่นนะผมก็สมมติเนี่ยเป็นตัวคนนะ อ่าตรงนี้เป็นคน คือผมก็จะตั้งเป้าไว้ตรงเนี่ยประมาณเนี้ย แล้วก็ ลากขึ้น ประมาณนี้นะครับคือบางครั้งผมก็ลากขึ้นเลยนะ แบบว่าแบบไม่ใช่แบบว่า step ขึ้นลงแบบนี้นะไม่ใช่ step ขึ้นลงแบบนี้นะคือแบบลากขึ้นเลยอะ เนี่ยแบบว่าอ่าประมาณไว้ไว้กลางตัวไม่งั้นก็แบบเล็งไว้แบบให้มันแบบใกล้ๆหัว คือถ้ามันอยู่ใกล้ๆหัวประมาณนี้เนาะถ้าเรากดแล้วมันไม่โดนหัวใช่ปะเราก็ค่อยๆลากขึ้น แบบเนี้ยค่อยๆลากขึ้นอันเนี้ยเพราะว่าผมจะใช้ step นี้ประมาณอยู่ระยะใกล้ๆนะครับแล้วก็ระยะไกลอ่าระยะใกล้ๆแบบใกล้แบบ ใกล้ประมาณเนี้ยอ่าประมาณนี้แล้วผมก็จะลากขึ้นเบาๆนะครับแล้วก็ระยะไกลไกลๆสุดๆเลยนะครับแล้วก็ค่อยๆแบบเล็งไว้ที่หัว แบบว่าใกล้ๆหัวตรงที่คอหรือหัวก็ได้แล้วก็ ถ้าถ้าเรากดยิงแบบนี้แล้วมันยังโดนตัวให้เรากดอีกแล้วก็ลากขึ้น ถ้าใครยังแบบว่ากดอีกแล้วอยากลากขึ้นไม่ติดก็เล็งใหม่นะครับให้เล็งแบบที่หัวแล้วก็ค่อยๆลากขึ้นนะครับผม นะประมาณนี้ อ่าสำหรับอ่าวิธีต่อไปการอ่า ของผมใช้ตัว J นะครับผมอันนี้ step แรกก็คือลากขึ้น step ที่สองของผมก็คือตัว J ตัว J เนี่ยผมจะเอาเป้า เนี่ยประมาณเนี้ยประมาณด้านบนหัวแล้วก็ลากเป็นตัว J ขึ้นแบบนี้นะครับ ดูดูดูเป้าผมนะ เนี่ยประมาณนี้เลยนะครับผม เนี่ย ประมาณนี้ลากเป็นบางครั้งผมก็เอาไว้ตรงกลางตัวแบบเนี้ยค่อยลากขึ้น แล้วก็ค่อยลากขึ้น แล้วก็ค่อยนะครับเนี่ยประมาณเนี้ย เนี่ยแล้วอีกอย่างก็คืออย่าให้เป้ามันเป็นสีแดงนะครับผมให้เป้าเป็นสีขาวแบบนี้เลยนะครับผมเออคือถ้าเป้าเป็นสีแดงมันจะล็อกตัวนะครับมันจะดึงยากมากเลยนะครับผมเคยลองแล้วนะครับเออก็เคยพลาดจากตรงนี้มาแล้วนะครับผมบางครั้งผมก็แบบ เล็งนานเกินไปนะถ้าแบบว่าเวลาคนที่แบบว่า อยากจะเล็งให้มันตรงหัวเออก็คือเล็งนานเกินไปก็แตกได้นะครับก็คือเราต้องฝึกฝนแล้วก็จับจังหวะให้ได้นะครับถ้าใครเล็งนานเกินก็อาจจะแตกได้นะครับที่เห็นว่าภาพมันค้างคือวิดีโอผมมีปัญหาเลยครับผมก็เลยตัดเอาแต่ภาพมาแล้วก็มาอัดเป็นแบบว่าภาคเอานะครับผมเออก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมเออแล้วขั้นตอนต่อไปก็คือปืน ใช้สำหรับปืนอ่าอ่าทั่วไปเลยครับปืนอ่ายิงลูกเดียวหรือหนึ่งนัดหรือรัวๆก็ได้นะครับคือการเฉียงซ้ายแล้วก็ขวานะครับผมเออคือการเฉียงซ้ายออกแล้วก็ขวาก็คือแบบว่า ถ้าศัตรูวิ่งออกซ้ายก็คืออ่าลากไปทางด้านซ้ายถ้าศัตรูอ่าวิ่งออกขวาก็คือเฉียงไปทางด้านขวานะครับผมตามรูปเลยนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปดูปืนวิธีการลากหัวของปืนกลเลยนะครับผมไปกันเลย อ่ะท่านผู้ชมก็คือการอ่าคือปืนที่แบบว่า ปืนกลอ่ะเออคือปืนกลที่เหมือนปืนชาร์จหรือปืนอ่าตระกูล เอ อาร์ ต่างๆนะครับก็คือ อ่าเราสามารถที่แบบว่าสามารถลากขึ้นเลยได้เลยนะครับแบบว่าปุ่มเนี่ยเอาลากขึ้นเลยนะครับแบบว่าไม่ต้องทำตัว J ก็ได้นะเออคือแบบสำหรับผมนะแต่ว่าคนอื่นผมไม่รู้นะแต่ว่าสำหรับผมผมลากขึ้นอย่างเดียวเลยนะครับตัว J ไม่ต้องนะครับลากขึ้นอย่างเดียวนะครับทั้งปืนชาร์จปืนอะไรต่างๆเลยนะครับผมก็แบบ ผมไม่แน่ใจผมลองเอาเป็นตัว J แล้วของผมมันไม่ติดนะเออผมเลยลากขึ้นอย่างเดียวมันเลยติดนะครับผมโอเค ก็ น่าจะมีประมาณนี้นะครับการใช้ปืนการเทคนิคการ ยิงนะครับให้มันโดนหัวนะครับถึงแม้มันอาจจะไม่โดน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่มันก็โดนอยู่นะครับผมโอเคถ้าใครพร้อมรับชมไฮไลท์แล้วการไฮไลท์การยิงหัวของผมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ถึง หลายๆล้านไลค์เลยเนี่ย <laughs> Subscribe เลยนะเออคือไลค์นี้ก็ขอสิบไลค์อีกเช่นเคยนะครับผมโอเคนะครับผมแต่เราไปรับชมไฮไลท์กันเลยดีกว่านะครับไปกันเลย
All these nights reminiscing on the things I did. Did I really fuck up or did you just wanna get rid of me? Shawty doesn't know that all this shit broke me, cause I never wanna show. Yeah, the last girl broke me, I'm giving you a chance, so please be different. Something else Ooh, girl, I need you, please, oh, please, oh, girl, I need you, come with me. Yeah, the last girl broke me, I'm giving you a chance, oh, please be different, something else than them. Ooh, girl, I need you, please, oh, please, oh, girl, I need you, come with me. You, me, all the things I think about must be something I can live without. Sometimes I wake up and I start to doubt. Just know that, baby, I love you, I had to get it out. And every day I wake up knowing that I'm fucked up. I hate I'm never lucky, got me screaming fuck luck. I just need an easy way to unplug. And sometimes I just need a really long hug.
หกสิบนัด